พลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการ ท่านประธานครับขออนุญาตกราบเรียนถาม ท่านผู้มาชี้แจง ในกรณีของมาตราสาม ซึ่งเป็นสาระที่มีความสำคัญที่สุดของ กฎหมายฉบับนี้ มาตราสามนั้น มีถ้อยคำใน อัญประกาศวงเล็บแปด ซึ่งท่านบัญชัยขออภัยที่เอ่ยนามท่านได้พูดไปแล้วผมขีดไว้ตั้งแต่ในพิจารณาวาระที่หนึ่งแล้วว่าจะถามในชั้นกรรมาธิการ อันแรกคือคำว่าจัดสวัสดิการ อันที่สองคือการสงเคราะห์ อันที่สามคือเงินค่าตอบแทนพิเศษ อันที่สี่สิทธิ อันที่ห้าคือประโยชน์ ทั้งหมดนี้ เข้าใจว่าเป็นถ้อยคำที่ใช้ในกฎหมายฉบับอื่นด้วย แต่ในกรณีเราพิจารณาใน วาระสองนี้ จำเป็นที่จะต้องบันทึก สาระ คำจำกัดความไว้ให้ละเอียด ซึ่งผมยังไม่เคยเห็นคำจำกัดความของถ้อยคำเหล่านี้อยู่ใน ในหน้าใดของเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชี้แจงท่านช่วยกรุณา ชี้แจงด้วย เพราะสิ่งที่ผมถามนั้นมันจะโยงไปกับ เอกสาร ที่ประกอบในการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสภาคือบันทึกวิเคราะห์สรุป ท่านประธานช่วยกรุณาเปิดไปที่เอกสารที่หน้าที่สอง ในวงเล็บสาม ความพร้อมและต้นทุนของรัฐในการปฏิบัติตามรับในการปฏิบัติตามและบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายศาลปกครองคาดว่ามีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการปฏิบัติตามหรือบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมายในระยะสามปีแรก จำนวน เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท จำนวนเงินประมาณนี้ครับสามปีเนี่ยประมาณเก้าล้านบาทก็คือปีละประมาณสามล้านบาท ปีละประมาณสามล้านบาทที่ประมาณไว้เนี่ย จะครอบคลุมในทั้งห้า ข้อความที่ผมได้กล่าวไว้ เพราะฉะนั้น ผมหนักใจแล้วก็กังวลว่าเงินที่ท่านประมาณเอาไว้สามล้านบาทต่อปีเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์ ในการพิจารณาในวาระที่หนึ่งที่เราได้เพิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นี้ วาระที่หนึ่งเราพูดกันเรื่อง สิทธิประโยชน์เรื่องสวัสดิการ และเรื่องค่าตอบแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าตอบแทนพิเศษที่การ จะไปดำเนินการ โดยการออกระเบียบต่างๆของกรรมการบริหารศาลปกครองให้ครอบคลุมสิ่งที่เราบอกว่าเรากังวลเรื่องของความล่าช้าของการพิจารณาคดี แต่ตั้งตั้งวงเงินเอาไว้ประมาณตัวเลขกลมๆนะครับปีละประมาณสามล้านบาท มันจะพอหรือครับ และตัวเลขนี้มันมาจากไหน งบประมาณปีหกห้าเนี่ยท่านตั้งไว้หรือยัง มันจะต้องเจียดไปจากเงินของศาลปกครองที่ตั้งงบประมาณไว้ เป็นการเฉพาะเรียบร้อยแล้วหรือไม่อย่างไรหรือจะต้องมีการปรับตัวเลขเพิ่มถ้าเราผ่านกฎหมายฉบับนี้ไปในชั้นของรัฐสภาทั้งสสและสวเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ไม่ต้องพูดถึงสวัสดิการนะครับ และในระเบียบตุ๊กตาที่ท่านทำไว้ท่านใช้คำว่าตุ๊กตานะฮะผมอนุญาตใช้ตามท่าน ตุ๊กตานี้ท่านบอกว่า คงจะใช้กับที่จังหวัดยะลา ผมเคยอ่านเอกสารการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีศาลปกครองยะลา เพิ่งอ่านเมื่อกี้นี่ครับ ท่านพูดถึงว่ามีการสัมมนามีการอบรมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีความรู้จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องใน สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือปัตตานียะลานราธิวาสและอื่นๆและในบางกรณีเนี่ย อาจจะต้องมีเจ้าหน้าที่ศาลปกครองเนี่ยหรือข้าราชการฝ่ายศาลปกครองเนี่ยที่ถูกโยกย้ายมาจากจังหวัดอื่นลงไปในจังหวัดยะลาในศาลปกครองยะลา ผมไม่ทราบว่าสวัสดิการที่จะมีให้เขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือที่พักอาศัย ท่านเตรียมไว้อย่างไรครับ เพราะนี่คือขวัญกำลังใจชั้นสูงสุดของข้าราชการที่ถูกย้ายจากที่อื่น จากจังหวัดอื่น ให้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ณจังหวัดยะลา สามล้านนี้รวมทั้งหมดแล้วนะครับหัวข้อที่ผมอภิปรายมาที่ผมถามมา และสวัสดิการเนี่ยท่านจะทำให้เขาอย่างไรนี่คือประการแรก ประการที่สองผมฝากเอาไว้เมื่อกี้ผมถามท่านประธานไว้ว่า ข้อสังเกตของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ได้จัดเตรียมไว้อย่างไรในการพิจารณาทั้งสามวาระในวันนี้ อย่างไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องที่เราคงจะต้องพิจารณาในภายหลังใช่ไหมครับ แล้วก็คงจะต้องนำจากคำอภิปรายของสมาชิกในวาระที่หนึ่งเนี่ยชั้นรับหลักการเนี่ยเอาไป ขัดเกลาเพื่อที่จะทำเป็นข้อสังเกต แต่ผมขออนุญาตเพิ่มไว้ในข้อสังเกตที่จะ ใส่เอาไว้ใน ในชั้นต่อไปเนี่ย ขออย่างนี้ครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้เมื่อได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้ว แต่ที่ผมขอเพิ่มเติมและให้ใส่ไว้ในข้อสังเกตก็คือว่า ระเบียบนี้เนี่ยที่ท่านจะเป็นร่างต่อไปในอนาคตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะอยู่ในวงเล็บแปด ต่อท้ายคำว่าและพนักงานราชการและลูกจ้างสำนักงานศาลปกครอง ที่ผมจะขอคือถ้าสมมุติถ้าแปลยตินะครับผมจะแปลว่า ระเบียบดังกล่าว จะมีผลบังคับใช้เมื่อได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ซึ่งเป็นหลักทั่วไปที่เขาปฏิบัติอยู่ ระเบียบเช่นนี้เป็นระเบียบที่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินเพราะท่านจะต้องตั้งงบประมาณ ผมไม่แน่ใจว่าหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นเช่นปปชเช่น ศาลยุติธรรมอัยการหรือต่างๆครับคตงเนี่ยระเบียบนี้ต้องลงในราชกิจจานุเบกษาไหมที่ผมเกรงคือเกรงว่าอย่างนี้ครับ เกรงว่า เมื่อผมไปทวงถามในอนาคต จะได้คำตอบว่าระเบียบนี้เป็นระเบียบภายในใช้กับข้าราชการเจ้าหน้าที่ของ ศาลปกครองเป็นระเบียบภายในซึ่งไม่ต้องลงในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งขออนุญาตกราบเรียนว่าไม่คงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าผมแปลผมจะแปลดังกล่าวแต่ในชั้นพิจารณาวาระนี้ผมคงไม่ทำให้กฎหมายนี้ล่าช้าไปขอใส่ไว้ในข้อสังเกตแล้วกันครับว่ากฎหมายฉบับขออภัยครับระเบียบนี้ระเบียบดังกล่าวนี้ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคือยังมีผลบังคับใช้ ขอให้ลงในราชกิจจานุเบกษาก่อน ขออนุญาตขอบคุณท่านประธานครับ